โอเคอ่าวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาตีบอสกันอีกตามเคยนะแต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวกันบ้างนะเปลี่ยนบอสบ้างเดี๋ยวลองดูว่ามีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอคนมาพร้อมก่อน
A few moments later.
พร้อมยังอ่ะ
โยชิดะฮารุมาแล้วไป
พร้อมแล้ว
อ่ะไปไปไปลุยลุยลุย
ได้ ไป
ตัวเปิดพักข นงมาเอง
go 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 ไม่เป็นไรวันนี้ก็
ไปล่อตีนเลยนะไปล่อตีนนะ
เท่าที่เท่าที่มีแล้วกันหวังว่าจะไหวเพราะว่าเลเวลเราก็เยอะแล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไร
อะไรตีมีเลือดไหลนะ
เรา
เน้นเน้นเล่นระยะระยะไกลไป
นานี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นานี้เดี๋ยว
อะไรพี่
ทำไม skill เปลี่ยนปุ่มอีกแล้วอ่ะ
อ่าเรียบร้อยไม่ได้ save เปล่า
เดี๋ยวนะ
ระวังนะ
เกี่ยวดิ
กูขึ้นไปอีก
เอาแล้วไปไปล็อกมอนข้างๆมาเดี๋ยวเว้ย
พามันอย่างนั้น
เอาเอาติดอะไรติดอะไรเนี่ยเอา
ไปล็อกมอนข้างๆเฉยเลย
กูกูขึ้นไปยิงข้างบนแล้วเออ
<laughs>
เพื่อเบียงขึ้นยาน
ปลอดภัยสุดแล้วโอเค
ระวังระวังระวัง
อ่ะพี่อ๋องเลือดเต็มแล้ว
ที่เป็นอาวุธ
อ่ะไปยิงข้างบนนี่แหละเออ
เกาะมาเกาะมาเกาะมาเบรกเลย มีหน้าที่แค่มีหน้าที่เบรกเบรกครับช่วยก็ได้มา
ดูอาวุธ
โอ้ย
เอาตีไม่ถึงเอา no
ต้องช่วยอ่ะ
นี่ละ
โอ้โหเบรกไม่ทันเบรกไม่ทัน
เอาเอา no เบรกไม่ทันแล้ว <laughs> โอเคโดนใครโดนมันนะโชคดี
นี่แหละมายาดึกดำบรรพ์ก็เป็นแบบนี้แหละมันไปแบบนี้แหละ
ไปแล้ว
ไม่พอดีว่า
มันโดนใส่ใครนี่ไง
ทับไปทับไป
ครับพี่อ๋อง
ถ้าไปหองกระเด็นเลย
เอาละแซ่มาละ
มาแล้วมาแล้ว
มันเกลียน มันเกลียนมันเกลียนระวัง
เมื่อกี้
นี่เครียดเครียดแล้วตีเครียดแล้วตี
ไม่ได้ตี
นี่ไง โอเค
เก็บมันติไว้ที่เพื่อโลกมึงโดยเฉพาะบอกเลยตอนนี้
มัน
แต่โอ้ย
อ่าขังแล้วก็เรียบร้อยโดนหมุนข้างใน <laughs> ใครเล่นดาบใหญ่เดียโอ้ยปะกระเด็น
<laughs>
อ๋อทำไมสไลด์ไม่ออกอ่ะ
ปักวงฮิว
อะไรไม่ออก โอเคสวย ยิงน้ำแข็งไป กิ้วไป เน้นระยะไกลฮะ ออกมาแล้วนะ
อันติมาเพื่อมึงโดย
โลมา
โอ้ย
เฉพาะไปเลย
รถปั่น
มันไปนู่น
เนี่ยมันหนีวงอันตีไง
ไปเร็ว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 เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไม่ทันหรอก
จะทันปะวะ
มันหมุนหนีวงอันตี
ทัน
ไม่น่าทัน
ทัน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 
โอ้ลองดูลองดูลองดูนิดเดียว
เออ
โอ้โหไม่ทันว่ะเอ๊ะ
กูตายเฮีย
อาตายเลยเหรอ
ไม่เห็นทันนะครับ
คือมันหนีวงอันตีไง
ปั่นแต่มันปั่นตายเลย
เรียบร้อยอะ โดนเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อันติอัน อันติอันติโลพี่ไม่ได้เผา
อ้าว ใคร skill มันบังเนี่ยโอ้ย
อันติโลพี่ไม่ได้เผาติดตัวนะคือมัน
ดาบใหญ่มาเนี่ย
ดาบใหญ่
เผาอยู่กับ
โอ้ตาแซมตาแซมทับใจมาก
ตาแล้วมันยิงไม่โดน
เออ
อ่ากระเด็นไปกระเด็นมามันยิงไม่โดนกับพี่เบ้า เอาไว้ขังตอนมันวิ่งอ่ะแค่นั้นก็พอละ
ตอนมันเปิดวงอ่ะเดี๋ยวจะไว้ก็ตอนมันเปิดวง
ใช่ แต่จังหวะอื่นผมทำ damage มันติดมันติดน้ำแข็งมันยิงไม่เข้า
ปั่นเนี่ยปั่นเนี่ยปั่นหนีกูแย่ปั่นดิ
หมุนหมุนมัน
skill กูแย่ไอ้เฮียนี่
ตอนตอนมันเปิดโลก
มันหมุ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 นเลย
ถอดถอดถอด
ระวังง้างนี่นี่
นี่เครียดเครียดเครียด
โดนเคียนชักกระตุกชักกระตุกอ่ะไป
อืมฟรี ฟรี stamina ฟรี stamina สไลด์ฟรี
นี่
stamina
อ่าเบงแม็กแม็กซิมัมแล้ว
จริงแหละกูเนี่ย โอเคมันเตรียมหัวแล้วอีก
เอ้สวยสวย อ่ะน้ำแข็งไป สลับกับยิงสายฟ้าไป ระวังโอ้ยเคียนโดนเคียนแรงยี่ไหม
เฮียน
หมุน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 
แล้วพอมันไม่หมุนตามไม่ยอมหมุน
ลองใจเย็นเด้อ รีไม่ทัน
ช็อตมันช็อตมันช็อตมันช็อตซีซีมันซีซีมัน
พี่ พี่ยิงอยู่
ซีซีมัน
ยิงอยู่
เพราะมันถึงเช่น
เย็น ยิงอยู่ยิงอยู่
โนเวลา
เมื่อไหร่จะเปิดโล่อะโอเคมาแล้ว
เฮียเปิดแล้วเนี่ย <laughs> พูดปุ๊บเปิด
มาละ
เนี่ย
บัฟเลย
ตั้งเลยบึ้ม
เอาเลยกูแจม
เฮียบึ้ม
ไม่ให้ไป
สวย
โอเค
โอ้ยโดนเครียดกูโดนเครียดไอ้เหี้ย
ลองดูลองดูลองดูอาจจะทันอาจจะทันโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนหมุน เดียว
ไปทันแล้วไปทันแล้วไปทันแล้ว
เดียวเอ้ย
กล้วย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 
เดียว
ไม่ทันว่ะ
กล้วย
ไม่ทันว่ะ
ไม่ทัน
เปิดไม่ทันเปิดไม่ทันกรอบมันหนาพี่
ไม่เราเราไอ้นี่ด้วยแหละคนน้อยคนน้อย เบรกไม่ทันเท่าไหร่ จะได้ โอ้หมุนหมุนหมุนนี่
เดี๋ยวเราตีในเนี่ยมันเป็นการตีอะไร
โอ้ยนี่มันตีพี่เนี่ย <laughs> หน้าหน้าสั่นเลยนี่
อันตี จริงเข้าไป
ธนูไหม อันนี้เอาสายฟ้า
งั้นนะอย่างงั้นนะ
จริงเข้าไป
ไปด้วย เห็นระยะไกลโอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวบวชว่าอย่าง
มันหมุน
อ่ะไอ้เก็เดี๋ยวเดี๋ยวก้อนความฝันมันโผล่มาจากไหนเนี่ย
งั้นนะงั้นงั้นหมดเลย
แงนไปนู่นแล้ว เปิดก่อยแล้ว
อะไรกูแจม
จะหมุนหมุนหมุน
เอองั้นไม่ทันละ ยิงไม่ทัน
ลองดูลองดูลองดูอ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไปทัน เบรกไงก็เบรกไม่ทันหรอกพี่ของหนาไหม
กรอบมันหนาไม่เท่าไหร่
ไม่ได้เลยวะ <laughs> แม่งมันอยู่มันไม่อยู่กับที่ได้ไง
แม่งไอ้นี่ไง
โอเคขังเรียบร้อย
อ่าโดนขังโอเค ระวังกันนะโดนหมุนข้างในอะนะ
ไม่เอาคิดรู้ได้ อ๋อตายตายเอาปั่นตาย
โดนหมุนข้างในเอาแล้วไม่
ไม่แต้มหรอกพี่แต้มไม่ตายหรอก
แกโอ้ยบัง <laughs> ยิงมาได้นะแซมยิงมา
แซม
ฮิวโยโดนฮิวโย
ได้ครับ ต้องกระโดดอ้อมมายิงข้างหลัง ไม่ได้
แล้วมันเข้ามาตีเลยในซอกกันเนี่ยเฮ้ย
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เอารอเอารอแพ้งอกเฮ้ย
มันเหมาะกับสายแท้งมากเลย
มันจะได้มันจะได้มันจะได้ไม่ปั่นนะ
เฮ้ยตีเอาแพ้งอกพี่อ๋องรอไปเลยงอกพี่
<laughs> เล่นอยู่ในรู
มันตีอะไรกันในในหลืบเนี่ยไม่เข้าใจ
โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นเนี่ยต้นไม้บัง
กูแจมเราเราวิ่งกันออกมาก่อนเราวิ่งออกมา
วิ่ง
ก็เวลา
เดี๋ยว
ออกมาแล้ว
ปั่นจังหวะตี
มันวิ่งอ่ะ
ปล่อยคนอื่น
เวลามันวิ่งอ่ะ
โอ้ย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 โดนชนนี่
เวลามันวิ่งไล่อ่ะยังไงมันออกมาฝั่งนี้แล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมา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 เออเออ
เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันไล่พี่มันไล่พี่
ตาย
ไล่พี่
โอ้ไอ้เหี้ย
มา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 มันอยู่ตรงกลางแล้ว ระวังนะระวัง ไม่น่าทันว่ะเล่น damage ไปเลยแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ
เล่นตีกินตีตีไปเลยพี่ตีไงครับแก้ไม่ทัน ครับ มันจะปั่นไหมมันจะปั่นไหมไม่ปั่น
ค่อยหลบอ๋อไม่เป็นไร
โอเคกดได้
ไอหุ่นยนต์มันมาแจมอีกแล้ว
ได้ตายละ
มาถึงคนจะตายแล้วโอ๊ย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 
โอ้โดนปั่น
มันตาย
มีคนตายเหรอ
โอฮิวแรง
หมุนหมุนหมุน
อ๋อมีคนมาใหม่
ขัง
หมุนหมุนหมุน
ขังหน่อย
ใครมาอีกอะ
คนในกิลด์นั่นแหละเพิ่งมา
สวย
อาจจะเพิ่งมาอ๋อสไมลิ่งเนี่ยนะ
จะได้ถอย
ตีกันจะตายอยู่แล้ว
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ระวังเดี๋ยวไปโซเบกต่อเลย
มันเครียดแต่มันจะเครียดพี่
ไอ้นี่มา warm มา warm ไม่เฉยตัวมันไม่ได้ตียากเท่าไหร่
น่ารำคาญเลยแหละ
อ่ะรอบนี้ไม่
ตัวมัน
ทันไหมทันไหมรอบเนี้ย
ฮิวแล้วนะ
เอาตีเลยตีเลยตีเลยตี
เดี๋ยวช่วยเบิร์ดก่อน
ไปเลย
เลยตีเลยตีเลยตี
ลองดู
ไม่ทันเฮ้ยครึ่งหลอดแล้วว่ะช่วยตี
อ่ะช่วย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 
ทำเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ไม่ทันว่ะ
ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ทันเนี่ย
เฮ้ยทัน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 
ทัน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 ไม่ทันไอ้เหี้ยเทมันแตก
โอเค
ทันทัน
ก่อนไอ้เหี้ยลูก
ทันทัน เนี่ยตายเลยโอ้
ทำไมยังไม่ทันเมื่อกี้อะทัน
Later.
โอเคไปไปลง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 
อันนี้อ่ะไปเขาเปิดแล้วเนี่ยไปโอเคไปไปไป
ไปลงไปลงไป
ถ้าเขาเปิดแล้วก็ไป พี่จริงเลยวัยรุ่นแต่ละคนเนี่ย
เอ้าโอวาลูโด
โอ้โห damage เป็นเป็นแสนไอ้เหี้ยโอ้
เอ๊ะ
อ้อย
โอ้ยเหี้ยเจ็บ
หน้าโยก ว้ากระเด็นโอ้ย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 โดนชนอัดมุมเอาเย็ดตายแล้ว
โอ้ยเอื้อ เอื้อเอื้อ แม่งดิบเข้าปุ่มเลยเฮียดิบเข้าปุ่มมันดิบเข้าปุ่มมันมาแล้วมันมาแล้ว
ทุบ นี่ไง กระเด็นไปดิ
ขอเข้าร่วมไป
มันจะบุญแล้วนะมันบุญแล้วมันบุญแล้ว
อ่าชิบหายละเฮ้ยชิบหายละ
ตัวใครตัวตัวใครตัวมันไปแล้ว
เฮ้ยก้อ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 ย ความสวัสดี ลากใส่ลากใส่
ออกออก ตั้งใส่ตั้งใส่หนีเดินหนีด้วยไงล่ะ
ตัวนั้นมันอยู่นู่น
อ๋อ
ไปโผล่หาใครไปโผล่นู่นไอ้เหี้ยไปโผล่หาพี่อ๋องไอ้เหี้ยไปแล้ว
รับหน่อย น้องรับหน่อย
ย้อน
แล้ว
เร็ว ระวังหางสวย
โผล่ไปกลางดงแล้วก็
ไปเลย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 
พอวับมาถึงปุ๊บก็ตายทันที
หางสะบัดนะระวังนะ
มันใจแข็ง
ระวัง อุ้ยเรียบร้อยอะมึนเลย
ว้าสตาร์ท เก้าหมื่นอีกที่
ว้าอุ้ยอุ้ยถึกอยู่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  เบรกเกาะทันไหมน่ะ
อ่ะ
ทัน
ทันก็แย่แล้วว้ากระเด็นเลย
เบรกทันก็แย่แล้ว
ปักวง
อีก
ทัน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 
ฮิวให้แล้ว
ทัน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 ไม่ทันแล้ว
ทันทัน
ทันก็แย่แล้วมันมุดไปแล้ว
ไม่ทันต่อไม่ทันแล้ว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 เอาขึ้นมาแล้ว
ทีนี้แม่ง
เออ
มันมุดไปแล้วพี่เบ้า
ขึ้นมาแล้ว
ไม่ยังยัง
เหียยังอะไรเหรอ
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
โอ้โหเดี๋ยวมันติดเลย
ไปแล้วเนี่ย
เราผมขังแล้วแต่
ไม่ไม่มันยังไม่ไป
ไอ้ยังพี่ออกตายยังพี่ออก
อันเนี้ย
ตายเลย
ตาย
เอาพี่อ๋องคุณนิ่งไปแล้ว
อันเนี้ยเดี๋ยวมันไปของจริง
พี่ออกตาย
ไอ้ตาแซมด้วยว่ะพี่อ๋อง
พี่อ๋องอะไรตาแซม
ตาแซมคุณนอนไปแล้ว
แล้ววะเมื่อกี้
ตายเลย
ตั้งตั้งผม
เมื่อกี้พี่
ตายคู่อ่ะ
ตั้งพี่นะตั้งพี่นะแซม
เมื่อกี้พี่อ๋องนอนไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้พี่อ๋องนอนไปแล้ว
เออ นอนกู้เลยเหรอนอนกู้เลยเหรอ
ตายคู่แหละ
อืม
ไอ้แทงปัญหาเลยตายไปเลยโอ้ไอ้โดนชนเลย
อันนี้แย่ดีแย่กระเด็นเลย
โอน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 หวยให้โอนหวยให้
คุณแจมคุณแจมผมไม่เห็นไอคอนไอ้นี่ไอคอนทีม
ระวัง
โอ้ย
ฮะ
ไอคอนไอคอนทีมหาย
ไปเกาะไม่ได้ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คืออะไรอ่ะ
อาโยก
ผมผมไม่ได้ยิน
ให้เล่น damage ให้
โอเคมันเป็นพิธีแล้วมันเป็น
เอ้ยชน
ให้เล่น
พิธีแล้ว
ว่ะ
damage ไว้ละ
ว่ะว่ะว่ะกระเด็น
ให้เล่น damage ไหม
กดที่รูปธงไงกดที่รูปธงอ่ะ
เอ้ย
กระเด็นรัวๆ
เดี๋ยวว่าเด้ง
มีอีกคนหนึ่งชื่อโนเวล
ไม่ไม่รูปทองหาย
ระวัง
อยู่ข้างๆไม่เหรอ
โอ้ยจะสตาร์ท
ไม่มีไม่มีปกติมัน
โอเคไปเลยพิธีโชคดีพี่โชคดีมันไปแล้วพี่
พูดอีกแล้ว เออไปละกล้วยกล้วยกล้วย
ออกออกที่
พี่อ๋อง
กล้วยกล้วย
พี่อ๋องโอนหัวไหมผมกันมา
ไม่ไม่พี่พี่บั๊กอยู่คือพี่ไม่เห็นอะไรเลยปกติมันเห็นตี้ไง
กดออกตี้
ว้าแล้วทำไมมันเล็งกูเนี่ย
ไม่ ก็ก็ไม่เห็นแหละแต่พี่กด alternate แล้วก็เลื่อนเมาส์
แป๊บ
เล่นสิพี่เล่นกัน
ไปหาฝั่งขวา
ทำไมมันเล็งกูว้า
เล่นมันเออ เออโอ้ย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 จะตาย
โอ้ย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 
โอ้ยแข็งแข็ง
โอเคมันเล็งโนเวลแล้วไป
ผมถึงแล้ว
อย่ามาเล็งฉันอย่ามาเล็งกันระยะไกลเขาขอลอง
โอ้ย กระเด็นเลย กระเด็นเลย
สวย
โอเคสมอนดู
ไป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 
ถ้ากูลืมไปมันใต้น้ำแข็งด้วยไอ้เหี้ยนี่กูลืม
ถ้าน้ำแข็งเล่นไฟกับสายฟ้า
ไม่มีหัวว่ะ
กู
ระวัง
เชิญอีกคนเชิญอีกเชิญอีกคนนึงให้หน่อยพี่อ๋องชื่อโนเวล
ลืม
ระวังระวังระวัง
ไลโนเวล มาแล้วเกาะมาระเบิดเกาะ
มาแล้วเร็วเร็วเร็วเบรกเบรก
เอาเพื่อ
ป่าไอ้เหี้ย stun เลย
ตาแสแทงตาแส
Oh no โอ้หลับ
ตาแส
แม่ง stun นานมากโอ้ย
ตาแส อ่าตาย
โนเวลเหรอ
จะตายจะตายแล้วนะ
ใช่ชื่อ
ยังไม่ได้
โอเค
โนเวล
เร็ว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 โอ้ไม่น่าทันว่ะ
ไม่ทัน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 
น่าทันว่ะ ไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
ไปอีกแล้ว อ้าวอยู่ๆได้เนื้อติดมันเฉยอะไรวะ <laughs> เว้ยกูไปกระทืบมอนอะไรมาเนี่ย
คือปลาแบบ
โอ้ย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  ใจเย็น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 
โง่มากเลย
โอเค
พุ่งหาใครครับมันพุ่งหาใครครับ
มาเล็งหาตาเซม ก็โนเวลก็เด้งเป็นลูกขนุนเลยเหรอ
โอเค
เชิญเชิญโนเวลก่อนจะได้ฮิวโนเวลได้
ใครใครอยู่ปาร์ตี้นู้นก็เชิญเลยครับ
แก้ได้ยังไงคุณน้อง
ตีเต็มไม่เต็มนะครับ
หยอง
ไม่ได้
โอ้ย
อยู่มุมขวานั่นแหละ
กดไม่ได้กดไม่ติดเลย
ลองไม่ติดเลยเหรอ
ระวัง
เพราะมันไม่กดไม่ติดนะ
ว่า
ไม่งั้นก็ออกสร้างใหม่จบ
ทำไมอ่ะมันมันบั๊กเหรอหรืออะไร
ออก
ใช่มันบั๊ก
บั๊กก็สร้างใหม่ คนระวัง
ไปแล้ว
ออกอ่ะ
มันเชิญมันชนตาเซม
ล้างทีมออก
ถ้ารูปธงมันมีปาร์ตี้ดีแล้ว
ออกมาอีกแล้วเบรกเลย นี่
แกนบู
น่าทันว่ะ
โยชิดะ
แม่งมุดอีกแล้ว
พูดอีกแล้วอ่ะดูดิ
มันไม่ทันกับมุดนี่แหละพี่ว่ามัน
โอ้โหกูแล้วตัวท้ายอันติเนี่ยนะแล้วกูจะทำเกาะเกรกตัวไหน
พุ่งไปแล้ว
มันไม่ทันกับมุดนี่แหละพี่ว่า เนี่ยมุดอีกแล้ว
แต่พูดอีกแล้ว
แล้ว
หนางเป็นเต่าไอ้สัตว์โอ้ยเออ
นี่ไงกระเด็นเลย
แล้วปกติมันติดไฟใช่ป่ะพอ
เอาตายเลย
กูโดนแทงไอ้เหี้ยกูถูกแทงกู
มันมุดอ่ะมันก็จะหายเว้ย
ตายเลย
ถูกแทงไอ้
ตาย
อ่าแล้วโนเวล
ด้วย
เลย
เห็นด้วย
โนเวลกูเชิญเข้าตีแล้วมึงก็ไม่เข้ายังตาแถม
เขาวิ่งอยู่เดี๋ยวเขาวิ่งหนีอยู่ เขาวิ่งหนีอยู่
ไอ้เหี้ยกูตายอ่ะคืออ่ะ
ไม่
พับ
กันเล็กกันเล็กไป
เชิญเชิญเชิญไปตั้งแต่ก่อนมันมุดแล้ว
แหละ
พับพับตัวขาดไปแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยมีใครร้องแอมาเหี้ยมีคนร้องแออีกคนแล้วนะเมื่อกี้
ไอ้นี่มาอีกแล้วเกาะไปอีกแล้ว
แม่งตาย เบรกไม่ทันหรอกมันมุดแล้วมันก็มุดแล้วมันก็วิ่งอย่างเหี้ยอะไรมันไม่รู้โอเค
โอ้โหแม่งเอ้ย ลองดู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  เร็ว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  ยิง
โอ้ย
ทันไหมเนี่ย อ้าวดิดน้ำแข็งอีก
แล้วมันก็มุดแล้วมันก็มุดแล้วมันก็มุดแม่งไม่มุดไอ้เหี้ย
ยังไม่มุด ฟาดเลย
โอเคไปแล้ว
ไม่ทันว่ะ ไม่ทัน
โอ้ยโปรตัน โปรตันจะตายแล้วพี่กูจะตายแล้วพี่ผมจะตาย
ยิงยิง ยิงช่วยกันไม่ได้ไง
จะตายแล้วพี่ผมจะตายแล้วพี่ถอยก่อน
เอ้ยฮิวก่อนไปฮิวก่อน
ทีมไอดีทีลิง
ระวังระวังระวัง
เมอร์ซี่อยู่ไหนเมอร์ซี่ใส่ไปฮิวกูหน่อย
ไปไหนอีกแยะ
ไม่มีอาวุธฮิวครับ
ขยันมุดจังเลย
บินดีครับผม
ดีกว่า
เล็งตะเซมระวัง
บิน บินขึ้นฟ้าดิครับผมรออะไร
ไหนมันไปไหนวะเนี่ย
ไปด้วยไปด้วย
บินขึ้นฟ้าไปเร็ว
บินดีครับผม
อ้าวตัวมันลอยขึ้นไปบนเอ้าโนอุ้ย
บินดีครับผม
โอเคโอเคฟาดหาง
ทัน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 สวยสวย
ตายหาไปกี่ศพแล้วพี่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เสียหายหายศพเฮ้ยว้าสตันเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันสตั๊ดไอ้เหี้ยเอ้ย
เอฟมี
แม่งใหม่แล้วโลไอ้เหี้ย
โอ้ยละ โอ้ยระวังโดดมันโดด
มันโอ้ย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 
ใจหุ่นยนต์ดีกว่ามา
แตกลาก
ยิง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 
ไปกายภาพพี่จับกายภาพไปตีเกาะไปได้ไกลพี่
อีกกายภาพเลยเหรอมันเป็นไฟ
ไอ้เจ็บ
ไฟมันเป็นไฟไอ หุ่นยนต์เนี่ยมันไม่ใช่หมัดหมัดสองข้างนะ
อะไร
ยิงเป็นไฟไอ้เนี้ย
แตกยังเกาะไม่แตก
ไม่แตกว่ะ
แตกแตกยากเกาะแม่งแตกยาก
เอา no
กูขึ้นฟ้าแล้วไปแล้ว
เออเอา no ไปด้วยไปด้วย
ขึ้นฟ้าวิธีการหลบแบบฉลาด
เอาเลย ขึ้นฟ้าแล้วก็ตกลงมาแล้วก็ตายแอะ
ไปดูแล้วมันไปไปอยู่นู่นนะไปอยู่ใกล้ๆไม่ได้แต่มันมันรี
อ่าพี่
โน่นนะมาแล้วมันมา
เลือดมันรีเลือด
ไปรอบพี่
แล้วมันมาแล้ว
นะ
มันมุดไปแล้ว
ไปไหนแล้ว
แล้วพี่แจมพี่แจมวิ่งออกนอกด้วย
เล็งตาแซม
ตา
ซาโด
พี่แจมลากกลับมาก่อน
แซม พ่อมันเข้ามา
เอาแล้วทำไมมันอยู่ในวงซาโดไม่ไม่ไม่แข็งวะ
เร็ว มันมุดเนี่ยมันมุดเฮ้ย immune มัน immune เอามันมุด
ไอ้นี่นี่
มุดอีกแล้วมุดอีกแล้วมุดอีกแล้วตาแซม
รัวๆเลย
เป็นพี่
ไปเลยตาแซมไปเลยตาแซมนี่ไง
ระวังว้านี่เล็ง
เป็นพี่เนี่ย
โดนไอ้เหี้ยกูโดน
ตาแซมก็แย่แล้ว
โดนด้วยไอ้เหี้ยกูโดนด้วยไอ้เหี้ยตายเลยนะ
แตก
ตาตายเลยเหรอ
แทบตายเลย ไอ้เหี้ยตาแซมกูแห้งไอ้เหี้ย
ตาแซมกูสิ้นไปแล้วว้า แรงใช่ไหม
ตาย
เฮ้ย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 ว้า
พี่เอาเอื้อ
เรียบร้อยไปหวันสอง
ยิมนี้ไม่ไม่มี
ไอ้ พี่กู
เฮ้ย
ไอเกม
ก็ตายกูก็ตาย
อย่าเพิ่งไปใจเย็น
ระวังไประวังไป
เฮ้ยสวยสวยสวย
เกมนี้ไม่มีไอเกมนะฮะเหล็ก
สวยมากสวยมาก โอ้
ไอ้เหี้ยกู
ไม่ได้
ไม่แค่นี้ละ
ตายอีกแล้ว
แตกกันเลย
อ้าวกูยิงอะไรเนี่ยเอายิงผิดด้านเนาะ
ตายรอบที่สามเลย
อ้าวทำไมสไลด์อ่ะเห็นมันสไลด์เฉยเลย
ไม่รู้เหมือนกัน พูดอีกแล้ว
กูแห้ง
มันอีกแล้วมันอีกแล้วแข็งมันเหลือเกิน
อ่าบินนะบินขึ้นมาบินขึ้นมา
ก็อย่าง
บินขึ้นฟ้าแล้วกดกดไอ้นี่กดกดถุงมือ
เอ้ากูตายแล้วกูมากูตายเลยเหี้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาปั๊บตายแล้วเกิดอะไรขึ้น
อ่าเรียบร้อยอ่ะ แกบินบิน
หายไม่โดนบิน
ใหญ่กระชาก
มาถึงกูตายเลยเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ระวัง สวย มัน ออกก่อนดีกว่า
เกิดอะไรขึ้น
ป่าติดสตาร์ทอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับตัวกูเกิดมาก็ตาย
เอฟ เมียกระเด็น ระวังระวัง
โอ้ลอยอยู่บนฟ้าลอยอยู่บนฟ้านี่ว่าเป็นอะไรตายตกจากฟ้าตายดิไอ้
บินบินขึ้นไปแล้วก็ใช้ถุงมือให้มันค้างกลางอากาศอ่ะมันก็เล่นได้ตอนนี้เออไม่ต้องไม่ต้อง
ให้เราร่อนเฉยๆก็ได้ร่อนเฉยๆอ่ะมันก็ร่อนอยู่งั้นอ่ะ
ไม่ก็เผื่อตกไงเผื่อตกไงใช้ถุงมือค้างไว้อ่ะมันก็บินค้างอยู่
ไม่ไม่โดนอยู่แล้ว
โอ้ย
ถ้าตก stamina แสดงว่า
กลางอากาศ
stamina หมด stamina อยู่นานอยู่นะ
ลองดูแต่ว่าถ้าเอาชัวร์จริงกันนั่นแหละถุงมือชัวร์กว่า
ไม่บอก
โดดมันโดดนี่ดอง
มันโดนอยู่แล้วเมื่อกี้เมื่อ
โอ้ยโอ้
ดองดอง
กี้ลองอยู่
ยโอ้ยโอ้ยจะตาย
ลองร่อนลองกดร่อนไว้เฉยๆไม่ต้องกดเดินไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้น
เออไปละเออไปละบินละ
โอ้ยโอ้ยอีใครลากใส่กูโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลากโอ้ย
เฮ้ยโอเค <laughs> โอ้โอ้โอ้ดูภาพนี้สิครับภาพข้างล่างนี่มันช่างสวยงามเหลือเกินอ่ะวิ่งกัน
กระเด้งกระเด้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นไอ้กระเด็นไอ้เหี้ย
วิ่ง วิ่งกันจ้าละวันเลย <laughs>
ไอ้เหี้ยใครลากใส่เสือไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่รู้ครับแต่ว่าข้างข้างบนพอมาดูข้างล่างมันโคตรบันเทิงเลยวิ่งกัน <laughs> วิ่งแบบเหมือนเหมือนวงแตกอะลมวงแตกอะ อ้าว slow slow อารมณ์วงแตกอะครับเมื่อกี้โคตรฮาเลยพอมาดูมุมสูงเนี่ย
ตันไง นี่ชนชนกระเด็นเลยย้อนเลย
ยังกระจุยกระจุยกระจุยไปเลย
โอ้แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหรอฟอสทำได้แค่นี้เหรออือหือ
ว้า
ไม่ขนามือเลย
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องมาพูดมากนะ
ไม่เข้า อะไรอ่ะคนเก่งหรอ
ไอคนที่โดนตบแล้วนอนแห้งตายอ่ะอย่าพูด
เออ เออไม่ต้องพูดอย่าพูดอย่าพูดอ่ะ
แล้วเห็นหลายช็อตด้วยเมื่อกี้ หลายช็อต
ไม่โดนพุ่งขึ้นมาโดนพุ่งขึ้นพื้นมาแล้วก็ดูก็นอนในพื้นเนี่ย
อันนั้นมันพุ่งเว้ยมัน one hit เว้ย
ไม่ไม่ครับไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ซับไม่ซับไม่ซับแรงกันแหละ
เฮ้ยเฮ้ยจะเบโกเบโกเบโกทีเดียว
เอ้ย
เออได้แล้วนี่
โอ้ยอ่ามันเฮียกูกระทืบมัน
กระทืบมันกระทืบมัน
เอ้าแอนิเมชันหายอีกแล้ว
เอาตายตายแน่มันนี้ตายแน่ตายแน่มันนี้
โล่เยี่ยม
กระทืบมันพูดอีกแล้ว
ไปกินคือ
เอา no
ไปโชคดีโชคดีครับโชคดีครับโชคดีพี่อ๋องพี่อ๋อง
อะไรนะไปแล้ว
นี่ไง
ครึ่งหลอดพี่อ๋องครึ่งหลอดไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
<laughs> พูดอีกแล้ว
ไปพี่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 อ๋องเออยืดสู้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 
เฮ้ย ถ้า ถ้าเป็นถ้าเป็นคนอื่นอะตายแล้ว
นี่ไงยืนสู้กระเด็นมานี่เลย
กระเด็นเลย
หลอน
อีกทีอีกทีพี่อ๋องอีกทีอีก
จะตายนะจะตายนะโดนเล็งอยู่นะ
ทีอีกทีอีกทีเออโอ้เออ
นี่
ไม่ตายโอ้
ตายเออ
เอาไอคนไอคนไม่โดนเล็งโดนลูกหลงตาย
เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ใครอ่ะนี่ใครมาเนี่ยนี่ใครเฮ้ย
เอื้อ
โดนลูกหลงตาย
นี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะนี่ใครมาเนี่ยใครมามาเนี่ยสามสิบ
ไม่รู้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 
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่สามสิบ
<laughs> ตอนนี้มาสิ
เอ้าก็พุ่งมัน one hit อยู่แล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรมันตีปกติสามสิบเปอร์เซ็นต์เอง
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ไม่พี่อ๋องไม่ตายพี่พี่อ๋องไม่ตาย
มามามาเร็วมาเร็วมาเร็วสองหลอดแล้วจะสองหลอดแล้ว
ไม่พี่โดนสองฮิตนะเมื่อกี้
พี่อ๋องสามฮิตพี่
จะสองหลอดแล้ว
ไม่รู้ว่าพี่โดนสองฮิต แกทนได้ป่ะสองฮิตอะ
สองฮิตผมยังทนแค่ฮิตเดียวก็ทนไม่ได้แล้วพี่เดี๋ยว
แค่ แค่แค่ฮิตเดียวปักไอ้ไอ้พับมันก็จะบินแล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องมาพูด นี่สายสายโล่เลยสองฮิตมันสองฮิต
ตัวแตกไปเลยระเบิดเป็นปุ๋ย
สี่สี่สี่มันพี่สี่สี่มันสี่สี่มัน
จริงจริงจริง
อ๋อนี่มันชักเหรอมันชักกับสายฟ้าเหรอ
แค่แค่แต่ตายอยู่ตายแล้ว
อย่าลงไปแล้วเอา no
ไปแล้ว
เอา no บินไปแล้วบินแล้วบินแล้วบินแล้ว
ขึ้นฟ้า ไปแล้วขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า
ครับใช้ถุงมือครับใช้ถุงมือค้างอากาศใช้ถุงมือ อ่านั่นแหละเอ้ยเหี้ยตก <laughs> เอา no
ลงพื้นอะจุบ
ตกตก เอ๊ะ
เอาลงพื้นเอาใส่เอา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 ถุงมือค้างเอา
อ่ะเรียบร้อยอะถุงมือบัก
ถุงมือฟ้าไอ้เหี้ยไม่ยอมลงไอ้เหี้ย
เรียบร้อยอะ stamina หมดเมื่อกี้เกือบละเกือบไล่เฉียว
อะไรวะ
นี่มันจะตายแล้ว นี่ไง
โอ้ยโอ้ย
มันยิงมันปิ้ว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 เอาเกราะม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 า
ก่อมา ระเบิดก่อมา
ระวัง
เอาตัน
อุ้ยอย่าแรงใช่ไหม
พอเดียวพอเดียว
เฮ้ยเบรกทันเบรกทันไหมวะโอ้ไม่วิ่งแล้ว
ไม่ทันไม่น่าทันนะไม่น่าทันอย่างเงี้ยถ้า
อืม
น่าทันนะ
มันมุดอีกถ้าหน้ามันมุดอีกไม่น่าทันละ
ไม่มุดไม่มุดไม่มุด
ไม่มุดแต่สตันเอาเฮือ
นี่อย่าเรียบร้อยอะ ระวังระวังระวัง
ไม่รู้จักใช้ยูให้เป็น
ไปแล้วไปแล้วกระโดดแล้วกระโดดโอ้ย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 
มันโดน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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไรอะไรยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอา no เอา no ไปละเออบินแล้วบินแล้วบินแล้วขึ้นฟ้าแล้วไปละ
มาขึ้นฟ้า ฟ้าขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าขา
อ่าโอเค อ๋อแต่มันเสีย stamina เรื่อยๆด้วยว่ะเอาค้างอะ
ใช่ใช่ไม่ต้องค้างก็ได้เนี่ยโดดโดดก็ได้กระโดดเอา
ใช่
โอเครอดอยู่รอดอยู่ อ่ะไม่มาเกิดมาเกิดใกล้กูพอดี
นี่ไหนอะนี่ไหนแล้วอะ
ยิงไปเลยสวย
โอเค
กำลังกิ้งมาดิ
เอาริโลตายครับ
ตายซาชินี่
ตายทีเฮ้ย
เดียว
พี่
เดียวพูดอีกแล้ว
โอเป
พี่เน
ขึ้นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เลงซีโน่เลงซีโน่อ่าโยชิแล้วไปโยชิแล้ว
นี่ไง ขึ้นนู่น
พูดอีกแล้ว
เอาโอเคไปแล้วไปแล้วพี่อ๋องโชคดีพี่พี่อ๋องอยู่ไหน
หมดอีกแล้ว
<laughs>
คือไปอยู่ก็เฮือ
นี่บินเลย
บอกกำลังจะกูกำลังจะบอกอย่าไปอยู่ใกล้พี่อ๋องกูกำลังจะบอกเลยอย่าไปอยู่ใกล้พี่อ๋องไงเหี้ย
เฮ้ยพี่บอกว่าตั้งกะตั้งโล่แล้วว่ะนี่ไงเอาไม่โดนด้วย
ไม่โดนไม่โดน
ตอดไป พูดอีกแล้ว
ตาแซบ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 อยู่ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้ตาแซบพี่
ไหนวะนี่บินไปเลย
ไม่โดนแล้ว
แดกเลย
โอ๊บปั้น
หาตายเหรอ
หมดอีกแล้วหมดอีกแล้วหมดอีกแล้ว
อีกนิดเดียวเองโอ้โหเลือดมันเหลือกระจึงเดียวเหลือไว้ทำไมเนี่ย
เออพี่อ๋องบิน
โอ
ยิง้มันเร็วๆเออ
เลยโอ้ยพี่อ๋องบิน เออ
อ๋องตายไหนวะ
ตายแล้วตีไปไง
อ๋องไหนบินวะ
เอออองไหนบินวะ
พี่อ๋องกูบินพี่อ๋องกูบินเนี่ย
อองยองเหยงยองเหยงเลย
พี่อ๋องบินอะไรเลยพี่เนี่ยบิน
โอเคพี่อ๋องบินเมื่อกี้อะเมื่อกี้พี่เห็นอะ
อะไร
เมื่อกี้พี่อะบิน
ต่อแล้วเมื่อกี้ใครบินมาชุดดำๆ
ไม่รู้เหมือนกัน บินละล่องไปเลย
อ่ะเปิดชิปชิปทองเลยกันชิปทอง
โอเคอ่ะได้ถุงมือมาโอเคอ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเล่นลงบอสสนุกสนุกแล้ววันนี้ถึงคนจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ยังพอมีบ้างนะเออสนุกดีวันนี้นะ
แอคทิกแอคทิก
สนุกสนุกกันไปนะโอเค
วัดบัตรนะวัดบัตรนะ
เดี๋ยว ไว้ค่อยมาถ่ายบอส อีกตัวที่ยังไม่เคยถ่ายอีกเนาะเดี๋ยววันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะสองตัวพอกุ้มกิมโอเคไปแล้วไปแล้ว
เหนื่อยเหี้ยเหนื่อยเหี้ย
เออไว้เจอกันนะไปแล้วไปแล้ว สนุกสนุกดีวันนี้